วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ พิธียกเสาเอกเสาโทของบ้านคุณเบนซ์แสงใสไหทองคำที่ตำบลโนนกาเรนอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเรานี่เองค่ะ วันนี้ไม่ใช่แค่การยกเสา แต่คือการวางรากฐานของความฝัน ความสุขบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือที่ที่เรากลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และมีความหมาย พิธียกเสาเอกเสาโท เป็นพิธีที่มีความหมายมากในวัฒนธรรมไทย เพราะเสาเอกคือจุดเริ่มต้นของพลังดีๆ ที่จะหล่อเลี้ยงบ้านหลังนี้ เป็นหลักให้กับทั้งครอบครัว เป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ดีงามค่ะ TP Home รับสร้างบ้าน ใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางแผน พิธีกรรม ไปจนถึงโครงสร้างบ้าน เราไม่ได้แค่สร้างบ้าน แต่เราสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าทุกหลัง บ้านทุกหลัง เราทำเหมือนบ้านของเราเองเลยค่ะ วันนี้นอกจากจะได้เห็นพิธีที่เต็มไปด้วยความหมาย เรายังได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัว และความตั้งใจของทีมช่าง ที่พร้อมจะสร้างบ้านหลังนี้ ให้ออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่สุดค่ะ TP Home ขอขอบคุณจากใจที่คุณเบนซ์และครอบครัวไว้วางใจ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่บ้านในฝัน และเราขออวยพรให้บ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสุขค่ะ